ครับกับสวัสดี FC อาจารย์นอตตี้ทุกคนครับวันนี้นะครับโค้งสุดท้ายแล้วใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์คนละ2แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น็อตครับวันนี้ก็ลงมาพบลูกศิษย์จริงๆจะไม่ได้มาแต่ว่าวันนี้คนก็ยังนั่งรอนอนรอนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปชมบรรยากาศแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ2แชร์นะครับน้องวันนี้ก็ เลขอธิบายไปชัดเจนแล้วว่าชุดไหนเป็นชุดจริงนะครับเราฟังได้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับอย่าไปดูเพจปลอมแล้วมาดราม่านะครับเพจจริงอ่ะก็บอกอยู่ว่าเลขมีแค่ใบแดง4คู่แล้วก็เลขธูปแค่นั้นผมก็ให้อย่างนี้มาตั้งแต่งวดแรกจนถึงงวดที่8เลยนะครับเนาะมันก็เป็นอย่างนี้บางคนไปดูเพจปลอมมันก็ไปเห็นเลขนั้นเลขนี้ใช่ก่อนหน้านี้ผมอาจจะพูดเลขนั้นเลขนี้แต่ผมยังไม่ได้สรุปไงวันนี้คือวันสรุปครับ
นอน
ใส่ชุดนอนถ่ายอยู่ไหน
นี่ได้โนเป็นบอก
นอนถ่ายเอาตรงๆผมแจ้งลูกน้องแจ้งทีมงานมาแล้วว่าวันนี้ผมไม่มา
นั่น
ที่เนี้ย เขาเลยถ่ายผู้ใดนอนไป
หรือคนไหน
มีคนนอนอยู่อันเปน่ะนะที่ใหม่แม่ คือผมไม่ได้มาครับมื่อนี้ผมติดธุระ ก็เลยบอกไอ้แล้วว่าเอ้ยไอ้ผมไม่ได้เข่าดอกมือนี่แต่ว่าอันไอ้เสือขาวเราก็เลยถ่ายนอนอยู่2คนนอนอยู่นั่นล่ะ ผมว่าเอามานอนถ่ากันสิไปวะท่านดอก แปลว่าใครที่ถ่าตัวจังนอนถ่านะครับ นี่แหละแม่ช่วงหน้าต้องเอาหมอนกับผ้าห่มมานำไปเนี่ยนอนเลยเดี๋ยวเอาพัดลมเปิดให้ ครับวันนี้ติดธุระ ก็ ทิ้งงานไว้เลยนะครับแลนมาก่อนมาว่าจิมาถ่ายรูปนะแม่ อันที่นอนถ่าแล้วก็จิเมื่อจะมาหอดก็เต็มคือเก่า <laughs> แต่เซอร์ไพรส์อยู่อ่ะนะครับวันนี้มันมีดราม่าหลายเรื่องว่าเลขชุดใดเป็นชุดแท้ของอาจารย์นะครับมันเห็นหลายคือเพจปลอมมันปั่นป่วนครับมันปล่อยเลขไปหลายจนผมถึงด่าว่าทำไมเลขเยอะจังงวดนี้มันบ่แมนได้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังในมือนี่เลยเด้อครับเด้อ
โดนดราม่าไปแล้ว
เดี๋ยวผมแทรกก่อนครับ
มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ว่าทำไมถึงปล่อยหลายชุดบอก
ใช่ว่าเลขตัวไหนตัวจริงกันแน่คือเพจปลอมมันมั่วไปหมด มันปล่อยฮอด1กับมีบัตรเนี่ย2กับมี3กับมีน่า มาโดนด่าแล้วนะเราเลขเราไม่ได้มีเยอะนะครับจะมี4คู่เหมือนเดิมนะครับมีแค่4คู่เท่านั้นก่อนหน้านี้ที่เราพูดนะ ก็ผมก็บอกอยู่ว่าผมยังไม่สรุปเนาะ ที่ว่างวดนี้มันก็เด่น9กับ0นะครับเด่น9กับ0ตอนแรกผมเลือก9อ่ะผมเลยตัดสินใจเลือก0เลือกตามธูปปู่เพราะธูปปู่มัน807นะส่วนเลขธูปเราก็ปล่อยอยู่ไหนอยู่แล้วนะครับถ้าถามมามักชุดไหนชอบชุดไหนก็ชอบเลขธูปมากกว่า80 87 07เนี่ยคือผมเมื่อวานผมเหมาลอตเตอรี่ก็เหมือนเงินจะบาทก็ 28,700 นะครับเนาะขนาดจ่ายเงินค่าลอตเตอรี่ยัง870เลยพี่น้อง 57,800 บาทนะเห็นบ่780ยังได้ตรงกันเลย ผมก็หาซื้อ 07 08 87ซ้ำนี่แหละผมหาซื้อในเลขธูปมาหลายครับ ฟังวันนี้ก็ยังชอบเลขธูปมากกว่านะครับเนาะเพราะว่าปีก่อนนี่หวยเริ่มเข้าก็ 16 มีนาปี 66นั่นแหละเริ่มดังวันนี้นี่ครบปีเลยเด้อาจารย์นอตตี้อยู่ในเวทีนี่แบบที่มีชื่อเสียงอ่ะครบปีครับแต่ว่าให้หวยมาตั้งแต่ปี 58 แล้วเด้อพี่น้อง เป็นระยะเวลา 58 นี่กี่ปี 8-9 ปีแล้วเนาะ ประมาณนั้นครับแล้วก็ ปีก่อนเนี่ยผมให้ 073 จำได้ว่าปีก่อนออกยัง ปีก่อนออกล่าง 73 บน 873 นั่นแหละผมก็เลยดังบึ้มขึ้นมานี่แหละบักนอตตี้ผมชาแป้งฟ้อนล่ำอยู่เขาหาว่าผมเป็นบ้าอยู่ <laughs> บักนี่มันเป็นไผมันอาจารย์แนวไหนคือผีบ้าแท้นะครับมื้อนี้ไม่ได้เอาแว่นเหน็บหลังมาเด้อ <laughs> ลืมนะครับบัดที่นี่กะ1 เมษาผมก็เลยมาให้906ปรากฏว่า1 เมษามันออก907ผมเฉียดไปแต้มหนึ่งผมก็เอ้า16 เมษาผมได้ให้906กี่ครั้งหนึ่ง16 เมษาเลขออก906เลยผมเลยดังบึ้มขึ้นตอนนั้นแหละเนี่ยพ่อใหญ่เพชรเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ ลงป่าอ้อยนะครับ เพราะว่าเราดีใจเราไม่เคยได้เงินแสนเราถึงเลข3ตัวเทื่อแรกในชีวิตเรา นะครับพ่อใหญ่เพชรจะซื้อได้906เนี่ยนะเราก็เลยถือครับ วันนี้ทำทาลมเห็นไหมเด้อ ลมย่ำไรถือเลขรถแล้วก็งวดไหนงวด91ก็ล้มอีกใช่ไหม งวด91 1 ธันวาน่ะแล้วก็ล้มครับงวดไหนได้เงินแสนเราขี่รถล้มรถ เพราะว่าเรา ปกติก็ไม่ค่อยกินเหล้าไงถ้าถือเลขย่ำไรอ่ะเมารถครับผม บัดที่นี่งวดนี้ส่วนใบที่สรุปไปแล้วก็คืองวดนี้16 มีนานะครับเด่น9กับ0ก็จริงแต่ว่าผมก็เลือกให้ตัวเดียวเหมือนเดิมวันแรกผมเลือก9ไปโอ้ผมมาตัดสินใจมาเอา0นะครับก็ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี0เนาะ มี0มี0ครับผมกับ0นะช่วงนี้ผม0คนด่าแต่ผมก็เลย0นะครับ มี0อย่างแน่09 06 02 05มีสำนีครับ09 06 02 05ใช่แล้วก็3ตัวมี096กับ098มีแค่นี้นะครับเนาะสำหรับ3ตัวนะครับเนาะ ถ้าชอบแบบเม็ดเดียวเลยก็คือ09กับ096แค่นั้นนะครับ เป็นอย่างคือต้องมี06ผมย่าน9มันกลับหัวตอนแรกผมเลือก9ไปผมคิดอย่างนี้ถ้าเอา9ไปผมก็ย่าน6อีกเอา0เลยมันจังกลับหัวบ่ได้มันจะกลับเป็นอย่างละ0นะมันกลับบ่ได้เลยได้ครับนะก็คิดว่าแต่ว่า9นี่มันน่ากลัวแต่ว่ามันอั้นไปแล้ว9นี่ปีนี้อย่างที่ผมบอกว่าตอน17 มกราว่าปีนี้เป็นปีงูใหญ่ปีของปู่เลขประจำตัวปู่ก็คือ9เลขบริวารก็คือ7 9เนี่ยจะมาทั้งปี9นี่มาหางวดแล้วบ่เคยหลุดเลยเก้า ถ้าเขาเอาเก้าตั้งงวดแรกหรือว่าถ้ายังมาเก้าอีกงวดนี้งวดหน้าบ่ต้องมาหาผมดอกซื้อตะเก้าอะละ <laughs> ขึ้นยังขึ้นก็ซื้อตะเก้านั่นแหละครับแต่มื้อนี้มาก็จะได้เปิดดวงกันเนาะ ผู้ลังคนก็เป็นไรแม่ช่วงนี้เฮา เอาคืนเขาไปเลยตะกี้นี่ ช่วง8 งวดติดนี่แม่เราถือทุกงวดเลย เราจะบ่ค่อยเล่นเฟซหรอกเราสิมาเอาเลขวิ่งตัวเดียวแล้วเราก็ไปรูดช่วงนี้เลขรูดผมบ่เข้า เนี่ยเราก็เลยบ่ถือนะครับช่วงนั้นว่ามันผีปอบหมดแล้วเนาะ8 งวดติดก็ถือมาเลยเด้นี่ครับแต่ว่าบ่หลายหรอกงวดละ10 บาท20 บาท100ไปเนี่ย
ถือว่าถือแม่ก็มาคือเก่า
มาคือเก่าติแม่ฮะช่วงนี้ฝีมือตกอยู่แม่แต่ว่าไปเฮ็ดบุญมาแล้วครับสงสัยใส่บุญเมดมือว่านก็เลยพาทีมงานไปเลี้ยงอาหารเด็กน้อยมาแล้วครับเพื่อเติมพลังแน่เพราะว่าหูสึกว่าเลขมันสิมามันก็บ่มาแหมมันกี่มันมามันก็ไปออกเลขถูกกับหัวพุ่นมันก็บ่ได้เงินกันนะครับแต่มื้ออื่นเนี่ยมีหมอลำ มื้ออื่นนั่นเพิ่นถือ79เพิ่นมาแก้บนหมอลำครับมื้ออื่นนะครับแล้วก็ สรุปเลยนะครับเลขก็ มี0เด้อนะครับมี0นะครับ0จะให้ยาว9ก็แล้วแต่แล้วผมเลือก0ให้นะครับเนาะก็มี09 06 02 05มีแค่4คู่อย่าตัดออกนะครับเนาะรูด0ก็ได้นะครับเนาะ ส่วน3ตัวก็096กับ098แค่นี้นะครับเนาะถ้าคนมันจะถือครับว่องซื้อหลายตัวดอกพี่น้องซื้อตัวเดียว2ตัวมันก็ถือแล้วถ้าคนบ่ถือนี่ซื้อ8อาจารย์ก็บ่ถือไงล่ะ มันก็แล้วแต่ดวงแต่บุญของแต่ละคนงวดที่ผมให้เข่ามันก็เคยเข่างวดเราเคยทำได้8งวดติดเราก็ทำมาแล้วนะครับเคยมีผลงานมาแล้วคนถึงรางวัลที่1นำกับหลายคนแล้วนะครับเนาะช่วงรุดนี่ก็รุดมาแล้วเด้อ8รุดนี่ก็ดังอ้อมประเทศมันมาให้เก่าตูนให้มันครับไปลุกไป รอบนี้ต้องมาแล้วล่ะเพราะว่าผมว่า ช่วงเมื่อกี้มันดังหลายมันก็เป็นกระแสเขาว่ากล้าให้ออกดอกแห่งงวดที่ว่า1 กุมภาพันธ์ที่ว่า8ดังๆอ่ะผมคิดในใจอยู่ว่ามันที่ออกอยู่บ่ผมก็มาฝันแม่นผมได้ขัง8ผมว่า ขังมิดซีรีนะครับท่านเข้างวดนั่น ผมคิดว่าผมก็อยู่บ่ได้นะคำจดหมายคำคูอย่างมันก็มาหลายนะครับเพราะว่า มันก็เขาเสียเงินเนาะเขาเสียผลประโยชน์กันนะครับแต่บัดนี้มันก็หลุดมางวดเมื่อกี้ก็เริ่มกลับมาเข่านิดหน่อยตอนนั้นกับบ่ขั้นเข่าจังแต่งวดนี้กันคิดว่ามา น่าจะออก0หลายกว่า9แต่ว่าคนกับมา9หลายแต่ว่าทุกสำนักปล่อย9ไปหมดเลยนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยน เป็น0เป็นตัวรองเพราะว่างวดเมื่อกี้เหมือนผมแหละว่า8มันเด่นแต่9มันรองมันสุดท้ายมันออก9ใช่ไหมงวดนี้9ก็เด่นจริงก็อาจจะออก90ได้ก็ได้ครับพี่น้องมันเป็นตัวที่ผมมาคัก90 09นี่ โอ้ได้ครับ นั่นเบ้า90เนี่ยเต็มมือเลย โอ้เลขทูบกับมี นี่เลขทูบกับ90เนี่ยซื้อ2ตัวนี่ก็รวยได้เด้07กับ09เนี่ยเอา890
เอาไว้ใบหนึ่งนี่
เหรอของพี่แล้ว163890เด้อฮะเราได้60 ล้านพี่น้อง582807กับ258807เด้อ รางวัลที่1นะครับเด้อ60 ล้านจ้างมาล้ำ3 มือมัน
มีความฝันอยู่ไหมครับฝัน
ผมก็ยังฝันว่าเลขล่างออก07แล้วก็บนออก013นั่นแหละนะครับแต่ว่า013เนี่ยมันก็ต้องแปล1ก็คือ7 3ก็คือ8ก็เป็นเลขธูปเฮาคือเก่าครับ ผมจะไม่ให้เลขผมบานไปที่อื่นนะแต่ว่าในฝันนะ ล่างออก07เนี่ยผมบ่คันกีดแต่ว่าบน013ผมฮ้องมาแต่ว่าผมถือ3ตัวนะผมฝันว่าผมถือ3ตัวนะครับผมก็คิดว่าแต่ว่าผมว่ามานั่งงงอยู่013ทำไมเลขมันไม่สวย ผมก็เลยอ๋อ1ก็คือ7 3ก็คือ8ก็สุดท้ายเป็นเลขธูปเราเห็นไหมนะครับส่วนเมื่อคืนเนี่ย ฝันมาอย่างมันกับบ่ชัดเจนไปเลยนะครับฝันมาไปน้ำหาเขาห้องน้ำอ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่ แต่ห้องน้ำก็บ่มีให้เขา <laughs> แต่ว่าจังมันแปลว่าอย่างผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับเด้อนี่ก็เลยมันฝันไปทั่วแล้วครับนอนหลายฝันหลายคือเขาว่าล่ะ เขามาด่าผมอยู่บักห้านี่ฝันทุกมื้อวะนะ <laughs> เขาเห็นคลิปเก่านะครับ ถึงผมจะฝันทุกคนมันก็ต้องฝันล่ะเนาะนะครับแห่งหลายฝันมันก็หลายเลขคือว่าล่ะผมก็เอาฝันนั่น07ผมก็พอแล้วล่ะมันยังบ่ไปหลายเลขนะครับ พยายามเห็นในเลขหน่อยที่สุดล่ะเป็นหยัง เลขเฮาคือตัวใดก็งามเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ไงว่ามันออกตัวใดแม่นบ่ล่ะครับอ้าวคือยังสิซื้อนี่ว้าตัวนี้ก็งามเด้กูซื้ออีกก้อนตัวนี้ก็งามเด้สุดท้ายซื้อเต็มหน้ากระดาษอยู่บ่ถือซ้ำก็มีนะครับก็ต้องบอกนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน ถ้าตอนนี้มีแอดเพื่อนไปหาหรือว่าทักไปคือปลอมเด้อพี่น้องอย่าไปหลงเสือละกะ อย่างก็คือไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหนเนื้อโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเดี๋ยวก็จะผ้าไหวปูขอพรแล้วก็จะเบิกเนตรให้นะครับจะได้มีโชคมีลาภกันมีไผเล่นเล่าอยู่บ่มื้อนี้ โอ้คำพ่อเฮาเหมือนหลายเนาะเฮาไปแต่เล่าแต่น้อยพี่
ไปหมด เราเป็นคน
ช่วงนี้กะเบาๆนะครับเนาะรอจนกว่าผมจะฟื้นขึ้นชีพพุ่นละผมบ่ฮู้ว่าผมจะฟื้นขึ้นจังไหนแต่ว่าทะเลผมได้กลับมาเข้าแล้วมันก็ยาวเลย ฟื้นงวดนี้เนาะแม่เนาะคือยังช่วงนั้นศูนย์หลุดเป็นบ่งวด1 กุม 1 ธันวาผมก็กลับมาฟื้นแล้วผมก็ยาวเลยนะครับช่วงนี้ก็คันฟื้นงวดนี้งวดหน้าผมแห้งที่มั่นใจเด้งวดนี้ผมเบาแห้งบ่ได้เลขมันบ่เข้าเนาะ
มันมาตั้งงวดจนเนาะ
ครับต้องมาก่อนเราถึงจะพูดได้ตอนนี้พูดมากเดี๋ยวเขาต่อยปากเรา หลายคนถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงอาจารย์คือเว้าแบบบ่หนักแน่นเลย มันกับความเชื่อมั่นมันก็หายไปครับเลขมันหลุดเนาะ ผมช่วงผมเข่าคักๆผมก็เว้าแบบเฮ้ยมาแท้แล้วงวดหน้าเนี่ยมันก็ช่วงอ่ะมันเฮายังมาเนาะเลขเฮามาเพราะช่วงนี้กำละมันก็เขนิดนึงเด้อพี่น้องนะครับเนาะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ผมบ่ได้แห่โดนละเด้
จีโดยเบา
เพราะช่วงที่เลขเข้ากับแห่กว่างยาวเนาะคนกับหมื่นละหมื่นครับ คนก็หลาย นะ ขอให้ได้มาแห่นำกันผมบ่นปูแล้วทั้งแห่ทั้งหมอลำให้มันแล้วไปรถปูสนอกงวดก้อนก็จนเป็นล่มครับคนหลายๆช่วงนี้ก็สำบายเนี่ยก็เริ่มปลูกกกไม้ขึ้นให้ปูไม้บ่คนเหยียบตายหมดครับ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้ลังคนก็ปีนกกไม้อยู่แล้วมันหลายๆแต่ช่วงนี้ขันหลายนี่น่าจะยืนบ่ได้มันฮ้อน มันเอาพร้อมครับเอาเรื่องดราม่านะครับเลขเราอาจารย์ปล่อยอย่างนี้อยู่แล้วทั้งใบแดงใบแดงจะมีอยู่4คู่ใบแดงจะประกอบด้วย0นะครับคือตัวเด่น09 06 02 05นี่คือชุดที่เลือกมาแล้ว มีแค่4คู่เม็ดเดียวคือ09 3ตัวมี096กับ098มีแค่นี้ครับ ส่วนทูบก็มี807มีแค่นี้แล้วก็80 87 07นี่คือทูบกับใบแดงแค่นั้นผมก็ปล่อยคู่กันอย่างนี้มาอยู่แล้ว นะหลายคนอาจจะไปเห็นเลขอื่นใช่ก่อนหน้านี้ผมก็อาจจะมี9พวก96 98 92 59อะไร025คือก่อนหน้านี้ผมก็ยังบอกอยู่ว่าอันนี้คือ ที่ยังใครชอบก็เอาไปซื้อได้แต่ว่าที่อาจารย์ยังไม่เลือกนะเพราะว่าอาจารย์ ยังไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนนะครับหลายคนก็บอกว่าอาจารย์ลังเลไหมคือมันก็ต้องถามว่าลังเลไหมคือมันก็ต้องเอาตัวที่ดีที่สุดเพราะช่วงนี้เลขเรามัน ไม่มาเหมือนแต่เดิมไงแต่เดิมปุ๊บปุ๊บมันจะไม่ลังเลช่วงนี้มันก็อาจจะมีบ้างที่แบบ เขบ้างอะไรบ้างหลายอย่างนะครับ แต่ผมก็เลยบอกว่างวดนี้ถ้าผมลังเลเนี่ย ให้ปู่เลือกให้เลยก็คือ087นะซื้อตามนั้นแหละกับ90เนี่ยซื้อตามนั้นคือจบเลยผมว่าปู่เลือกให้ดีกว่าผมเพราะว่าปู่จะได้นิ่งแล้วผมจะไป เปิดเนตรให้ปู่ใหม่ทำพิธีใหม่วันนี้เดี๋ยวรอชมไปพร้อมกันนะครับ นะพี่อินขอบคุณพี่อินทิชานะครับ FC เกาหลีนะครับเชื่อว่าของเกาหลี ดีอยู่แล้วว่าผมชอบดูซีรีส์เกาหลีนะซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนซีรีส์ฝรั่งเชื่อไหมผมเป็นคน เหมือนพี่ๆนะเป็นคนง่ายๆกันเองใครเคยมาเล่นกับผมตัวจริงผมขี้เล่นนะครับปัญญาอ่อนน่ารักน่ารักนะครับแต่ว่าเวลาเอาจริงเนี่ย ก็เอาจริงนะครับไม่ก็มันมีคนมาท้าต่อยผมผมไม่เคยกลัวเลยครับพวกที่มาท้าต่อยจริงๆนะครับ ผมจะซ้อมมวยอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่า สำนักไหนสำนักค้าที่เราไปไฟขับกันเลยดีกว่าต่อยกันรวดนะครับ แต่ว่าเสียเวลาครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะแต่ว่าถ้าเขาอยากต่อยก็ต่อยครับแต่สู้เขาไม่ได้หรอกผมอ่ะ <laughs> นะครับ เอานี่หวยไทยนะครับถ้าชอบกินเดี๋ยวขอบคุณครับพี่โอมีโอกาสต้องเจอกันนะครับเนาะเดี๋ยวผมไปหาพี่ที่ ปารีสเลยนะครับ ไปปีนหอไอเฟลเลยนะครับเนาะ ถึงเลข3ตัวเขาไปปีนหอไอเฟลกันเนาะ เคอรี่โทรมาครับเห็นบ่เนี่ย ครับบ้านอาจารย์นอตตี้เลยครับพี่ ครับ เป็นไงอ่ะทุกคนนี่คือรัฐบาลไทยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เดี๋ยวช่องนี้ก็เดี๋ยวดูพร้อมๆกันนี่ นะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังผมให้ช่องล่างดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะเนาะเห็นแล้วเนาะเลขเนาะอ่ะทีนี้ผมจะอธิบายให้ฟังเลย นะครับ ซึ่งรัฐบาลไทยของเรานะครับชุดจริงก็คือใบแดงนะครับซึ่งของเราจะมีใบแดงแล้วก็เลขธูปอย่างนี้ทุกชุด ชุดที่ดังตอนนั้นก็คงเป็นใบนี้ที่ดังที่สุดในตอนนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์เลือก9ไปก็จริงแต่อาจารย์ยังไม่ได้ปล่อยใบแดงเพราะอาจารย์บอกว่ายังไม่สรุปนะถ้าใครชอบ9ก็ได้เพราะงวดนี้เด่น9กับ0ครับ นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกถูกหรือเลือกผิดถ้าชอบ9มันก็จะเป็น90 96 92 95นี่ถ้าเป็น9นะ แต่ถ้าเป็น0มันก็เลยเป็น0แทนไงเข้าใจไหมถ้าเป็น9ก็จะเป็น90 96 92 95ก็จะเป็น960 968ถ้าเป็น9นะแต่นี่ก็คือสรุปแล้วผมก็เลือก0มานะครับก็ตัดสินใจเลยก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี0ต้องบอกก่อนนะครับใช้สติไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนโปรดใช้สติวิจารณญาณเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็เลยเป็น16 มีนา 2567ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี0ครับ09 06 02 05 09 06 02 05 3ตัวมี096กับ098เม็ดเดียว0990ครับเห็นไหม โอ้หนักหนักพี่น้องเอา เห็นไหมมันก็จะมี09นะครับ16 มีนา 2567นี่คือชุดที่เอานะครับก็คือใบแดงนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี0เป็นเพียงแนวทางนะครับ09 06 02 05 09 06 02 05เม็ดเดียว9009 3ตัวมี096แล้วก็098ครับ ส่วนเลขธูปผมก็ให้ไปอย่างนี้อยู่แล้วเลขธูปปู่807ครับ ใครชอบอันไหนก็ไปซื้ออันนั้นนะครับมีก็แค่นี้แหละ เลขธูปก็80 8707ครับก็อย่าดราม่าผมก็ปล่อยอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วนะครับทั้งธูปปู่ทั้ง เลขชุดนี้ก็ศูนย์เหมือนกันเห็นไหมมันก็ศูนย์เหมือนกันเห็นไหม นะแต่ว่าชุดที่ดังตอนนั้นโอสวัสดีพี่ชาอมยิ้มนะครับนี่แกชานมอมยิ้มแกเคยมาทำโรงทานที่นี่นะครับเนาะช่วงเลข หลัง8เนาะ ช่วงนั้นนะครับเนาะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่1ในงวดที่จะถึงนี้นะครับว่าโดยกายวาจาจิตตังธรรมทาองค์ดำแสนสิริจันทนาคราชวิสุทธิเทวาปู่เชมิวันนี้นะครับเลขธูป807 80 87 07นะครับใครชอบเลขธูปก็จัดเลขธูปส่วนตัวอาจารย์ชอบเลขธูปส่วนใบแดงนะครับเราก็ให้ไปอย่างนี้แล้วซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี0ครับเด่น9ลอง0แต่เราเลือก0นะครับ09 06 02 05 09 06 02 05 3ตัวมี096กับ098ครับเมเดีย0990ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ปูมาแล้วครับร่างใหม่นะครับเนี่ยสวยงาม องค์ย่าอยู่นู่นเด้อองค์ย่า ปู่เวทอยู่นู่นนะครับบ๊ายบาย เที่ยงยังห้องอีกได้ กระลอกบ่กระลอกกับห้องพี่น้องเอ้ย อ่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนไปแล้วครับขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ บายเด้อปฏิหารความเชื่อครับบ๊ายบาย ขอให้รวยในวันนี้สวัสดีครับ